สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวหนิงพาแซ่บจ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เฮ็ดแกงจืด เฮ็ดไว้ตั้งแต่ยามแลงเลยจ้ะพี่น้อง กินมื้ออื่นเช้า ห่อไปกินข้าวเที่ยง กลับมายามแลงซดอีก เศรษฐกิจแบบนี้ เราต้องกินผักหลายๆ บำรุงสุขภาพ ยุคโควิด ซดแต่น้ำ เนื้อบ่ต้อง ผักเน้นๆ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อจ้า เครื่องก็บ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้ มีหมักหมู ใส่รากผักชี ตำพริกไทยดำ ปรุงเครื่องค่ะ มีแครอท มีเต้าหู้ มีผักกาดขาว ต้นหอม ใบตังโอ ต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วเอาหมูใส่ ต้มผักให้เปื่อยๆ นิดนึง พอเปื่อยแล้วก็ใส่เต้าหู้ ตุ๋นไปอีกสักพักหนึ่ง ให้น้ำผักมันออกหวานๆ เราจะคนก็ได้ บ่คนก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าสูตรที่สาวหนิงเฮ็ดส่วนมากจะบ่ค่อยมีฟองค่ะ แซ่บ